สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้เตรียมพูดคุยกับสเปอร์เกี่ยวกับอนาคตของเรกิลอนภายใต้เงื่อนไขสัญญายืมตัวแบบแบ่งจ่ายซึ่งถ้าหากว่าทางแมนยูและทางสเปอร์เนี่ยคุยกันไม่ลงตัวนะครับแน่นอนว่าทางเรกิลอนเนี่ยอาจจะย้ายกลับสเปอร์ในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากดอบลอสันนะครับที่ออกมารายงานแจ้งทุกคนมาเพื่อทราบนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของบิลสื่อเยอรมันนะครับที่ออกมารายงานว่าไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับดอนนี่ฟานเดเบกแต่ทว่าค่าเหนื่อยของดอนนี่ฟานเดเบกที่สูงเกินไปเป็นจำนวนเงินประมาณหกล้านปอนด์ต่อปีเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคในการย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ก็เป็นไปได้อย่างไรก็ตามสโมสรแฟรงก์เฟิร์ตและสโมสรแมนยูเนี่ยกำลังเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันสำหรับการย้ายทีมของดอนนี่ฟานเดเบกในเดือนมกราคมนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของสปอร์ตฮีด้านะครับที่ออกมารายงานว่าหากเทนฮากถูกบอร์ดบริหารแมนยูนั้นไล่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เทนฮากเนี่ยอาจจะถูกทาบทามให้ไปเป็นผู้จัดการทีมที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เป็นไปได้เนื่องจากเทนฮากเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดอร์ทมุนด์ในสมัยที่เขาทำงานที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับโอ้โหถ้าเกิดว่าเทนฮากจะไปดอร์ทมุนด์จริงๆเนี่ยคุณลองคิดสภาพนะครับว่าในตอนนี้นะครับทาง sancho เนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับดอร์ทมุนด์และถ้าเทนฮากย้ายไปดอร์ทมุนด์คุณคิดภาพออกใช่ไหมว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ <laughs> ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังปรับโครงสร้างแผนกการแพทย์ใหม่ทั้งหมดโดยการปรับปรุงโครงสร้างในครั้งนี้นะครับก็จะนำโดยหัวหน้าฝ่ายเวชศาสตร์การกีฬาอย่างแกลดี้โอดิสคอร์ดซึ่งในตอนนี้กำลังดำเนินการเพื่อปรับปรุงแนวทางของสโมสรให้ทันสมัยและจะส่งผลให้มีการให้คำแนะนำหลายประการแก่กลุ่มพนักงานจากบริษัท อินออส ของเซอร์จิมที่จะเข้ามามีบทบาทในเร็วๆนี้ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์หลักๆเลยนะครับก็คือว่าจะพยายามเพิ่มความหลากหลายในการดูแลนักเตะแมนยูให้มากที่สุดซึ่งในตอนนี้ก็มีการคัดเลือกพนักงานทีมแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นคนสีดำไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียไม่ว่าจะเป็นคน แอล จี บี ที นะครับคือเขาเอามาหมดนะฮะตอนนี้ครับเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับนักเตะคือนักเตะบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบแบบว่าแพทย์ที่โหดๆนะฮะเขาอาจจะชอบแพทย์ผู้หญิงบางทีก็อาจจะชอบแพทย์ที่เป็นอ่าพวก เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ แอล จี บี ที ก็เป็นไปได้นะครับทางประมาณนี้นะฮะและนอกจากนี้แล้วนะครับทางหัวหน้าฝ่ายอย่าง โอดิสคอร์ด เนี่ยเขาก็ยังหวังว่าเขาจะจ้างแพทย์รุ่นใหม่นะครับที่จะเข้ามาดูแลกระบวนการเวชศาสตร์ของแมนยูใหม่ทั้งหมดเพราะเขามองว่า เทคนิครุ่นใหม่ในสมัยนี้เนี่ยคนเก่าๆนะครับอาจจะตามไม่ทันและถ้าเกิดว่าได้จ้างแพทย์คนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขาเชื่อว่านะครับเขาจะสามารถยกระดับทีมแพทย์ของแมนยูให้ตามทันแมนซิตี้ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลอาร์เซนอลซึ่งสโมสรหลักๆที่ผมกล่าวมานี้นะครับมันก็เป็นสโมสรที่กำลังก้าวก้าวล้ำแมนยูไปไกลแล้วนะตอนนี้มันไม่ต่างอะไรจากคำที่โรนัลโดนั้นเคยให้สัมภาษณ์ในรายการพีซมอร์แกนเลยนะครับแมนยูนั้นต้องปรับปรุงให้มากกว่านี้เพื่อให้ตามทันสโมสรดังๆนะฮะนอกจากนี้นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ยังได้ยืนยันว่าการที่แมนยูมาปรับปรุงแผนกการแพทย์ใหม่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มาจากอาการบาดเจ็บของนักเตะแต่อย่างใดนะครับแต่มันมาจากว่าแผนการบริหารของเซอร์จิมหรือวิสัยทัศน์ของเซอร์จิมเนี่ยเขาจะเข้ามายกระดับแผนกการแพทย์ของแมนยูอยู่แล้วเพื่อที่จะยกระดับทีมแพทย์ของแมนยูนั้นให้ทันสมัยกว่าสโมสรใดๆในตอนนี้นะครับและก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเวชศาสตร์การแพทย์หรือวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยจะยกระดับสูงขึ้นนะครับก็จะส่งผลกระทบต่อเปอร์เซ็นต์ความฟิตของนักเตะแมนยูภายในอนาคตอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของคริสวีเลอร์ผู้สื่อข่าวจาก Daily Mail นะฮะที่ออกมารายงานว่าบอร์ดบริหารชุดนี้นะครับยังไม่คิดที่จะปลด eriktenhag ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูในตอนนี้เพราะว่าเห็นใจเทนฮากจากการที่นักเตะสำคัญสำคัญเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บหลายคน และก็ต้องมารับมือกับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์สโมสรรวมถึงปัญหานอกสนามอย่างเมสันกรีนวูดแล้วก็แอนโทนีนะครับที่มีคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวและก็ยังลากไปถึงกรณีของจาดอน sancho อีกในตอนนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยก็มีลิมิตในการไว้วางใจเทนฮากและเทนฮากเองก็ต้องพาทีมคว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่องถ้าหากว่าเทนฮากยังอยากเป็นผู้จัดการทีมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของลอรี่วิสเวลจากเดอะแอตแลนติกนะครับที่ออกมารายงานว่าสัญญาของราฟาเอลวารานเป็นสัญญาสามปีไม่ใช่สัญญาสี่ปีนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยสามารถย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวได้ในซัมเมอร์หน้าปี สองพันยี่สิบสี่ และอาจจะสามารถเจรจาย้ายทีมตามกฎบอสแมนได้ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยก็เป็นไปได้ซึ่งกฎบอสแมนนะครับก็หมายความว่าเมื่อนักเตะใกล้จะหมดสัญญากับต้นสังกัดอย่างน้อยหกเดือนพวกเขาจะสามารถเจรจาและทำข้อตกลงในการย้ายทีมโดยไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้นในเรื่องการย้ายทีมเว้นเสียแต่ว่าสโมสรต้นสังกัดนั้นจะจับเขาต่อสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป